I T Corner.
สวัสดีค่ะ พบกับ ITCORNER รายการที่จะช่วยท่านผู้ชมได้ความรู้ และสาระดีๆด้าน ไอ ที อยู่เสมอค่ะ สำหรับในช่วงแรกนะคะ กับช่วง ไอ ที Around เป็นความรู้รอบๆตัวท่านผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับด้านของ ไอ ที ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมอย่างแน่นอน ลองไปติดตามเนื้อหานะคะว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ไอทีเราวันนี้จะพามาแนะนำโน้ตบุ๊ก Algiz zrw รุ่นใหม่ล่าสุดที่แข็งแรงทนทานค่ะ Handheld Group บริษัทผู้ผลิตคอมพิวเตอร์พกพาที่มีความแข็งแรงทนทาน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็ก พี ดี เอ และสมาร์ทโฟนที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ประกาศเปิดตัวโน้ตบุ๊ก Algiz zrw รุ่นใหม่มีระบบโปรเซสเซอร์ เอ็น สองหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ Dual Core Intel Atom ที่มีประสิทธิภาพสูง
If you wanna be my friend,
รวมถึงดิสก์ระบบ เอส เอสดีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์
you want us to get along.
ใช้ระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows เซเว่น Ultimate เหมือนพี
Please do not expect me to wrap it up and keep it there.
ซีทั่วไปที่มีการใช้
The observation I'm doing could easily be understood.
งานในสำนักงานค่ะ
A cynical demeanor, but one of us misread. What do you know?
และยังรองรับระบบการใช้งาน Windows แปดได้อีกด้วยค่ะ
It happened again.
มีความจุแรมเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
A friend is not a means you utilize to get somewhere. Somehow didn't notice friendship
พร้อม ดี ดีอาร์
isn't there.
สองแรม สอง กิกะไบต์ ที่มีขนาดบาง
What do you know?
น้ำหนักเบา กระทัดรัด
It happened again.
และมีความแข็งแกร่งทนทานมากค่ะ นับเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้ประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างไม่เคยมีมาก่อนหน้าจอระบบสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ นำเสนอเทคโนโลยี Max View แสดงภาพคมชัดสวยงาม และให้ความสว่างในทุกสถานการณ์ แม้จะสัมผัสโดนแสงแดดโดยตรงก็ตาม
How come no one told me all throughout history the loneliest people were the ones who always spoke the truth, the ones who made a difference by withstanding indifference? I guess it's up to me now. Should I take that risk or just smile? What do you know? It happened again. What do you know?
คีย์บอร์ดและเมาส์ ทัชแพด ของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีการปกป้องอย่างเต็มที่และมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างสองดวง และมาตรฐาน ไอ พี หกห้า สำหรับป้องกันทราย ฝุ่นละออง และน้ำ โดยผ่านการทดสอบความสมบุกสมบันตามมาตรฐาน เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี แปดหนึ่งศูนย์ จี รวมถึงการทดสอบการตกจากที่สูง หนึ่งจุดสอง เมตร
If you wanna be my friend,
และยังสามารถรับมือกับสภาพอากาศที่สุด ขั้วได้ตั้งแต่ลบยี่สิบ
you want us to get along.
องศาเซลเซียสถึง
Please do not expect me to
ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส และน้ำ หนักเบาที่สุดในตลาด
wrap it up and keep it there. The observation I knew it could
ด้วยน้ำหนัก เพียงแค่หนึ่งจุดห้ากิโลกรัม หรือ สามจุดสาม
easily be understood.
ปอนด์เท่านั้นค่ะ
A cynical demeanor, but one of us misread. What do you know? It happened again. A friend is not a means you utilize to get somewhere. Somehow didn't notice
โน้ตบุ๊ก Algiz เอ็กซ์อาร์
friendship
ดับเบิลยูที่มีคุณสมบัติครบครัน
isn't
ด้วยความสามารถเหมือนโทรศัพท์มือถือหลายประการ ที่มาพร้อมกับระบบบลูทูธ ไวแลน และ จี พี เอส ผสมผสานผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมาย รวมถึงกล้องระบบออโต้โฟกัส สอง เมกะพิกเซล แบบ built-in ที่ตัวเครื่อง ที่สามารถจัดการประชุมทางไกลนอกสถานที่ได้อีกด้วยค่ะ